ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้กำลังร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติว่าด้วยตถาคตเพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไร และได้อัญเชิญพระสูตรคือมหาหัตถิปโทปมาสูตร ท่านพระสารีบุตรนั้นได้แสดงแก่ภิกษุณพระเชตวันมหาวิหารค่ะ ในพระสูตรนี้เปรียบเทียบอริยสัจสี่กับรอยเท้าช้างและท่านได้ขยายความในอริยสัจสี่ออกมาเป็นทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทยาอริยสัจ ทุกขานิโรธสัจ ขยายความวิธีการปฏิบัติในอริยสัจทั้งสี่นั้นนะคะ โดยได้ขยายในเรื่องของอุปทานขันธ์ห้า ในรูปนั้นเป็นมหาภูตรูปทั้งสี่ ต่อมาท่านได้กระจายอุปทานขันธ์ห้า ไปสู่นัยยะของอายตนะ และประมวลลงสู่อุปทานขันธ์ห้าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นจึงสรุปลงสู่ปฏิจจสมุปบาทและปฏิจจสมุปปนธรรมค่ะ ได้ศึกษากันไปแล้วในเรื่องของอายตนะทางตา ขณะนี้ก็กำลังร่วมกันศึกษาในโสตายตนะ คืออายตนะทางหูค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องนัยยะเดียวกันนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าในการศึกษานั้นจะต้องฝึกความเข้าใจให้ชัดเจนนะคะ เราถึงจะสามารถประพฤติปฏิบัติตามได้ เมื่อวานนั้นได้สาธยายไปในเรื่องของอายตนะทางหูไปแล้ว แต่วันนี้จะทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในนัยยะที่ท่านพระสารีบุตรนั้นได้ขยายความออกมาในเรื่องการหมุนไปของกระแสแห่งธรรมว่าการที่จะเกิดวิญญาณต่างๆในวิญญาณทั้งหกนั้นคือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจนั้นเกิดด้วยเหตุอะไรและหากจะไม่เกิดขึ้นก็เพราะด้วยเหตุอะไรบ้างซึ่งท่านได้กล่าวโดยย่อให้ฟังเป็นส่วนๆดังนี้นะคะโดยนัยยะของทางหูนั้น จะร่วมกันศึกษาดังนี้ค่ะ โสตะที่เป็นอายตนะภายในไม่แตกทำลาย เสียงที่เป็นอายตนะภายนอกไม่มาสู่ครอง และทั้งความใส่ใจอันเกิดจากโสตะและเสียงนั้นก็ไม่มี วิญญาณส่วนที่เกิดจากโสตะและรูปนั้นจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ ในเมื่อมีปัจจัยไม่บริบูรณ์อย่างนี้ เราก็ตอบได้ใช่ไหมคะว่าโสตวิญญาณนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะ โดยนัยยะแรกเราก็จะเห็นแล้วว่าในการประชุมแห่งกระแสของธรรมะนั้นหากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะเกิดโสตวิญญาณได้นะคะ นัยยะแรกนั้นก็คือไม่มีอะไรคะ ไม่มีเสียงที่เป็นรูปที่เป็นอายตนะภายนอกมาสู่ครอง การมนสิการก็ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโสตวิญญาณก็เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ในนัยยะที่สองในเรื่องของโสตวิญญาณก็คือหากโสตะที่เป็นอายตนะภายในไม่แตกทำลาย เสียงที่เป็นอายตนะภายนอกมาสู่ครองโสตะ แต่ความใส่ใจอันเกิดจากโสตะและเสียงนั้นไม่มี วิญญาณในส่วนที่เกิดจากโสตะและเสียงนั้นก็จะปรากฏได้ไหมคะ ในเมื่อมีความบกพร่องหนึ่งอย่าง คือความใส่ใจในเสียงนั้นไม่มี ก็ตอบได้ใช่ไหมคะว่าโสตวิญญาณนั้นก็จะไม่ปรากฏเกิดขึ้น นั้นหมายถึงว่าในการประชุมแห่งเหตุปัจจัยเมื่อไม่บริบูรณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง วิญญาณก็ปรากฏเกิดขึ้นไม่ได้ ในลำดับต่อมา แต่เมื่อใดโสตะที่เป็นอายตนะภายในไม่แตกทำลาย เสียงที่เป็นอายตนะภายนอกก็มาสู่ครองโสตะด้วย ทั้งความใส่ใจอันเกิดจากโสตะและเสียงก็มี เมื่อนั้นโสตะวิญญาณส่วนที่เกิดจากโสตะและรูปนั้นย่อมปรากฏเกิดขึ้น เมื่อเหตุปัจจัยบริบูรณ์นั้นก็ย่อมเป็นการประชุมลงแห่งวิญญาณที่บริบูรณ์ด้วย ในนัยยะทั้งหมดนั้นนะคะ ในทวารทั้งหกท่านจะกระจายออกมาเป็นสามหัวข้อ เนื่องจากว่าเหตุปัจจัยต่างๆนั้นเป็นธรรมะอย่างนั้นจริงๆค่ะ เป็นธรรมชาติของชีวิตที่หมุนไปอย่างนั้นนะคะ แม้โสตประสาทนั้นยังดีอยู่ แต่ถ้าปัจจัยอย่างอื่น เช่นเสียงนั้นไม่มาสู่ครอง หรือไม่มีการมนสิการนั้น วิญญาณก็เกิดขึ้นไม่ได้ ในทำนองเดียวกันแม้มีเสียงมาสู่ครองโสตประสาทก็ยังดีอยู่แต่เมื่อไม่มีการมนสิการโสตวิญญาณก็เกิดขึ้นไม่ได้กระแสแห่งธรรมะที่จะเกิดขึ้นได้บริบูรณ์นั้นต้องอาศัยปัจจัยอันเหมาะควรทั้งหมดนะคะที่กล่าวมาด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจให้ชัดเจนว่าทุกขอริยสัจกว่าจะเกิดขึ้นได้แต่ละครั้งแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นโสตวิญญาณจักขุวิญญาณฆานวิญญาณหรือวิญญาณทั้งหลายนั้นต้องอาศัยปัจจัยที่เหมาะสมจริงๆเท่านั้นจึงเป็นธรรมะที่เราต้องกำหนดรู้และยอมรับได้ เมื่อธรรมะต้องเกิดด้วยเหตุปัจจัยย่อมกล่าวได้ว่าธรรมะเหล่านี้นั้นย่อมมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดาเพราะตัวเหตุปัจจัยนั้นไม่เที่ยงใช่ไหมคะแล้วตัวผลที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเที่ยงแต่ที่ไหนและที่สำคัญอีกเมื่อความไม่เที่ยงนั้นมีอยู่ย่อมเบียดเบียนทำให้ทนไม่ได้ จึงมีความเป็นทุกข์เกิดขึ้นสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นย่อมเป็นอนัตตาสามัญลักษณะเหล่านี้จึงปรากฏเกิดขึ้นชัดเจนนะคะเมื่อเราฝึกในแบบฝึกหัดที่เป็นเรื่องของโสตะ พอสมควรแล้วนะคะลองพิจารณานั่งไตร่ตรองดูนะคะท่านจะแสดงไว้สามอาการหรือสามหัวข้อนั้นเองนะคะคือทั้งหมดนั้นในสามข้อ ท่านพระสารีบุตรแจกออกมาให้เห็นเพื่อให้เรารู้ว่าการแปรปรวนอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นก็ย่อมทำให้วิญญาณเกิดขึ้นไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ลองนั่งพิจารณาใคร่ครวญดูให้รู้ชัดภายในใจนะคะจากสัญญาที่จำไว้ได้ทั้งทางตาทางหูแล้วหลังจากนั้นท่านก็เทียบลงสู่อะไรเราก็คงจำได้ในหัวข้อในเรื่องจักษุแล้วท่านก็จัดลงสู่ในเรื่องของอุปทานขันธ์ห้าใช่ไหมคะนั้นก็คือโสตะกับเสียงจึงจัดอยู่ในรูปูปาทานขันธ์ก็คืออุปาทานขันธ์คือรูป ส่วนเวทนาที่เสวยอารมณ์นั้นก็เป็นธรรมะอีกตัวหนึ่งต่างหากไม่ใช่รูปไม่ใช่สัญญาและไม่ใช่สังขารรวมทั้งไม่ใช่วิญญาณนะคะเป็นสภาพที่เป็นตัวเสวยอารมณ์และนั้นคือเวทนูปาทานขันธ์เป็นอุปาทานขันธ์คือเวทนาค่ะส่วนสัญญาที่จำได้ว่าเสียงนั้นเสียงนี้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้นะคะนั้นคือสัญญูปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์คือสัญญานั่นเอง ส่วนสังขารขันธ์นั้นก็จะมีผัสสะเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์และมนสิการซึ่งคิดแค่ในจักขุวิญญาณโสตวิญญาณเป็นต้นเท่านั้นนะคะ จะมีอยู่ห้าตัวนะคะซึ่งในที่นี้ก็คือมีมนสิการซึ่งท่านได้กล่าวว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการเห็นการได้ยินหรือการรับรู้ทางใจค่ะเพราะฉะนั้นเราก็แยกได้ชัดเจนบ่อยๆนะคะต้องฝึกแยกว่ามีอะไรบ้างอย่างไรตรงไหนเป็นรูปตรงไหนเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์นะคะตัววิญญาณนั้นก็คือตัวจิตเห็นจิตได้ยินนะคะจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ธรรมะเหล่านี้เราเกิดขึ้นอยู่ทุกวันทุกวันต้องหมั่นมนสิการบ่อยๆนะคะว่ามันไม่มีเราจริงๆแต่มีธรรมะที่เป็นกองแห่งขันธ์ห้าหรือเป็นการหมุนไปแห่งกระแสธรรมะดังที่ท่านกล่าวเอาไว้นะคะว่าธรรมะเหล่านี้ก็คือเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยนั้นล่ะจึงเป็นปฏิจจสมุปบาทก็เพราะอาศัยและรูปจึงเกิด วิญญาณใช่ไหมคะความประชุมแห่งธรรมะสามประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทานซึ่งอุปาทานนั้นมีอยู่สี่ประการใช่ไหมคะกามุปาทานทิฏฐุปาทาน ศีลปตุปาทานและก็อัตวาทุปาทานซึ่งเราก็ได้ศึกษากันไปพอสมควรแล้วซึ่งความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเขาก็เรียกว่าอุปาทานขันธ์นะคะก็แยกออกเป็นรูปูปาทานขันธ์ดังที่กล่าวกันไปแล้วสัญญูปาทานขันธ์เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นท่านก็จะเอาพุทธพจน์นะคะที่ตรัสเอาไว้ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะคะว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทนั้นก็คืออุปาทานขันธ์ห้าชื่อว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมที่เกิดขึ้นนำมาซึ่งความพอใจความอาลัยความยินดีความหมกมุ่นฝังใจในอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ชื่อว่าอะไรคะชื่อว่าทุกขสมุทยะอริยสัจ การกำจัดความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจการละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในอุปาทานขันธ์นี้ชื่อว่าทุกขนิโรธะ ซึ่งการจะกำจัดความกำหนัดความเพลินหรือความพอใจได้นั้นก็โดยอาศัยการเจริญอริยมรรคดังที่ท่านแสดงเอาไว้ทั้งหมดนั่นเองก็คือทำความเข้าใจในทุกขอริยสัจให้ชัดเจน สัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นจะกำจัดเจ้ามิจฉาทิฏฐิและเมื่อเป็นอย่างนี้นะคะตัณหาทั้งหลายที่เคยพึงพอใจคิดว่าอุปทานขันธ์ห้านั้นเป็นของเที่ยงสุขงามอัตตาสิ่งเหล่านี้ไม่มีแล้วเพราะสัมมาทิฏฐิแยกแยะจนเห็นได้ชัดว่าไม่มีสิ่งที่คิดว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาตัณหาก็จะไม่ชอบไม่พอใจไม่อาลัยไม่ยินดีไม่หมกมุ่นในอุปาทานขันธ์นั้นถ้าจะถามว่าแล้วแยกแยะมากน้อยแค่ไหนก็จนชำนาญนั้นละค่ะว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนเราเขาไม่มีหญิงไม่มีชายไม่ว่าในทวารใดๆนะคะกระจายออกให้ชัดเจนว่าเกิดด้วยเหตุปัจจัยใดๆและยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ซึ่งเป็นวิปัสสนาปัญญาในที่สุดเมื่อใส่ใจบ่อยๆเนืองๆจนเข้าถึงความคลายกำหนัดอย่างแท้จริง นิโรธสัจจึงจะปรากฏเกิดขึ้นค่ะซึ่งแน่นอนว่าแล้วแต่ว่าการสั่งสมบุญนั้นไว้มากน้อยเพียงไรนั้นคือสิ่งที่เราต้องทำอย่างเดียวคือปรารภความเพียรอย่างสม่ำเสมอใส่ใจให้รู้ตามความเป็นจริงว่าเป็นแค่กระแสแห่งธรรมะจริงๆเป็นกระแสแห่งรูปธรรมเป็นกระแสแห่งนามธรรมและเป็นอย่างนี้มาแล้วสังสารวัฏอันมีเบื้องต้นและเบื้องปลายอันกำหนดรู้ไม่ได้เพียงแต่ว่าขณะนี้เราทั้งหลายนั้นเป็นผู้มีบุญจริงๆนะคะที่ได้มาร่วมกันศึกษาและน้อมใส่ใจ ที่จะเจริญที่เป็นไปในอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาจนเข้าถึงมรรคปัญญาให้ได้อะค่ะนะคะก็ควรยินดีในความดีซึ่งเกิดขึ้นได้ยากอย่างยิ่งนะคะแต่เราได้โอกาสแล้ว ต่อการปฏิบัติให้ถึงที่สุดเท่านั้นเองนะคะในลำดับต่อมานะคะซึ่งทุกท่านคงจะชำนาญแล้วนะคะว่าต่อไปก็คือทางจมูกหรือคานะประสาทหรือคานะประสาทะที่เป็นอายตนะภายในนะคะที่ยังไม่แตกทำลาย และมีอะไรคะกลิ่นหรือคันธะ ที่เป็นอายตนะภายนอกไม่มาสู่ครอง ทั้งความใส่ใจอันเกิดจากจมูกและกลิ่น พูดภาษาไทยเพื่อให้ชัดเจนนะคะ นั้นก็ไม่มี ความใส่ใจไม่มีนะคะ กลิ่นก็ไม่มาสู่ครอง วิญญาณส่วนที่เกิดจากจมูกและกลิ่นนั้นก็ย่อมไม่ปรากฏถูกไหมคะ นี่คือนัยยะที่หนึ่ง ความไม่เกิดแห่งวิญญาณ คือฆานวิญญาณ เพราะตัวอารมณ์ไม่มาหนึ่ง ตัวมนสิการก็ไม่มีที่จะมนสิการ เพราะไม่มีอารมณ์ ค่ะ ในลำดับต่อมาก็คือจมูกที่เป็นอายตนะภายในยังไม่แตกทำลาย กลิ่นที่เป็นอายตนะภายนอกมาสู่ครอง คือมาสู่ครองจมูกนั่นเองนะคะ มีลมพัดเข้ามา แต่ความใส่ใจอันเกิดจากฆานะ คือจมูกและกลิ่นนั้นไม่มี ไม่มีการมนสิการนะคะ วิญญาณในส่วนที่เกิดจากจมูกและกลิ่นนั้นก็ย่อมไม่ปรากฏ นะคะ นี้เป็นนัยยะที่สองที่ท่านแสดงเอาไว้ เพื่อให้เห็นว่าเมื่อมีความบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้อายตนะภายในบริบูรณ์อยู่นะคะ ไปบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่าง ถ้ายิ่งปัจจัยที่กล่าวมีมากอย่างมากเพียงไร บกพร่องแค่หนึ่งอย่างหรือสองอย่าง ถ้าปัจจัยนั้นมีถึงสี่สิบกว่าอย่าง บกพร่องแค่หนึ่งอย่างหรือสองอย่าง ก็วิญญาณไม่เกิดเช่นกัน เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่มีวิญญาณเกิดทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกาย และทางใจนั้น ต้องมีปัจจัยพร้อมมูลนะคะ เมื่อเราฟังอย่างนี้เนี่ย เราจะได้รู้ชัดไม่ไปติเตียนอย่างใดอย่างหนึ่ง คือบุคคลภายนอกหรืออารมณ์นะคะ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันเพราะอาศัยความบริบูรณ์แห่งปัจจัยนั่นเอง ลำดับที่สาม ปัจจัยบริบูรณ์หมดนะคะ คือจมูก ที่เป็นอายตนะภายในยังไม่แตกทำลาย กลิ่นที่เป็นอายตนะภายนอกมาสู่ครองนะคะ ทั้งความใส่ใจอันเกิดจากจมูกและกลิ่นก็มี เมื่อนั้น ฆานะวิญญาณย่อมเกิดขึ้น วิญญาณเกิดขึ้นปุ๊บ นั้นก็คือการประชุมมาของอะไรคะ ขันธ์ห้าทั้งหมด ซึ่งเราแยกแยะกันมาบ่อยๆนะคะ ท่านก็ได้แยกแยะให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต่อไปจะเป็นการบ้านในอายตนะที่เหลือนะคะ เรามาร่วมกันแยกแยะตรงนี้ก่อน จมูกและกลิ่น จัดเป็นรูปูปาทานขันธ์ก็คือรูป เวทนาที่เสวยอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์หรืออุเบกขานั้นจัดเป็นเวทนาขันธ์ เวทนาที่เกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นจะเป็นอุเบกขาทั้งหมดนะคะท่านพยายามแยกแยะให้เราเห็นชัดเจนเลยว่าการประชุมของธรรมะเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันที่เรามักจะคิดว่าฉันเห็นฉันได้ยินฉันได้กลิ่นไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของขันธ์ห้าค่ะและเมื่อมีความจำหมายในกลิ่นนั้นๆว่านี้กลิ่นดอกมะลินี้กลิ่นดอกกุหลาบนั้นคือสัญญาหรือที่เรียกว่าสัญญูปาทานขันธ์ส่วนสังขารขันธ์ในที่นี้ท่านกล่าวก็คือตัวมนสิการนะคะจัดเข้าในสังขารูปาทานขันธ์ในฆานวิญญาณนี้ก็มีอยู่ห้าใช่ไหมคะคือผัสสะเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการสุดท้ายก็คือจิตได้กลิ่นซึ่งเป็นวิญญาณขันธ์ก็ครบการเกิดขึ้นแห่งอุปาทานขันธ์ในพระพุทธพจน์ก็ได้ตรัสต่อเหมือนเดิมนะคะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทอุปาทานขันธ์ห้าประการชื่อว่าอะไรคะปฏิจจสมุปปนธรรมความพอใจความอาลัยความยินดีความหมกมุ่นฝังใจในอุปาทานขันธ์เหล่านี้ชื่อว่าทุกขสมุทัยการกำจัดความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจการละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในอุปาทานขันธ์นี้คือทุกขนิโรธซึ่งเกิดจากการประมวลมาของอริยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์ค่ะ การบ้านในส่วนที่เหลือลองไปนั่งพิจารณาใคร่ครวญมานะคะแล้วเราค่อยมาพิจารณาตามกันอีกครั้งหนึ่งด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ